แผ่
องอาจแกฆ่าฉัน แกจะต้องชดใช้กรรม
ไป ออกไปก่อนไป ไป ไป
โอ้โหโหดร้ายมากนะครับสุดท้าย
เป็นไง เดี๋ยวนี้เจอแต่เรื่องฆาตกรรมนะ
ครับสุดท้ายแล้วองอาจที่เป็นคนวางแผนฆ่านั้นก็ได้รับกรรมไปนะครับเป็นการฆาตกรรมที่โหดเหี้ยมเหมือนกันนะครับผม
ได้รับข้อกรรม
ค่ะเรื่องนี้เนี่ยนะคะเป็นเรื่องจากประสบการณ์ขนหัวลุกแล้วก็จินตนาการของคุณพีรพงษ์ทีประพันนีนะคะพระโขนงกรุงเทพนะคะเขียนมาเล่าให้เราฟังนะคะเพราะฉะนั้นคุณพีรพงษ์ก็จะได้รับแหวนทองประจำชมรมขนหัวลุกของเรา1วงนะคะ
ทำให้นึกถึงทุกวันนี้ปัจจุบันนี้การฆ่ากันฆาตกรรมกันตามหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ยมัน
เยอะมาก
ครับ
เยอะมากนะครับ
ใช่
เรื่องไหนที่คิดว่าโหดที่สุด
ลูกฆ่าพ่อครับ
ลูกฆ่าพ่อ
อ๋อเป็น บุคคลที่มีชื่อเสียงเรื่องนั้นก็น่ากลัว
ถอนหายใจทุก
เมียน้อย
เรื่อง
คนเลย
เมียน้อย
เมียน้อยฆ่าลูก
ฆ่าเด็กนั่นก็น่ากลัวเห็นตอนที่เขาลงหน้าหนึ่งมันแบบเด็กหงายอยู่
น่าสงสาร
ผ้าก็ไม่นุ่งแบบดูแล้วมันแย่มากนะคะ
เด็ก5 ขวบคิดฆ่าน้องยังมีเลยครับ
เหรอ
ครับเรื่องจริงข้างบ้าน
เพราะอะไรเขาดูหนังมากหรือเปล่า
เขาอิจฉากันนะพี่
เหรอ
อิจฉาน้องที่เกิดใหม่ พี่ก็เลยคิดจะฆ่าน้อง
โอ้โหขนาดนั้น
ก็เอายาพิษทาหัวนมแม่
อุ้ยแต่ ขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
เอายาพิษทาหัวนมแม่เพื่อที่ให้น้องไปดูดใช่ไหม
ครับ
แล้วสำเร็จไหมฮะเป็นไง
ตื่นเช้ามาพ่อตายครับ
แหม เราก็ฟังตั้ง ตายแหมเขากำลังจะเครียดหักมุก
พ่อมันตายไม่ถึงเช้าหรอก ประมาณไม่หลังจากนั้นไม่เกิน5 ทีผมว่าตายแล้ว
แหม
พ่อมันหิวครับ
โอ้ยน่ากลัวอีกแหมเราก็ฟังซะเกือบตาย
คนที่จริงๆ โอ้เรากำลังจะคุยว่าเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมว่า
ไม่ตั้งใจฟังตั้งใจฟัง
เด็กอาจจะไปเรียนแบบในหนังบ้าง
ดูหนังมาก
อ๋อโทษ
เขาเข็มอยู่ไม่ได้
แหมข้างบ้านผมอ้าว หรือไม่ให้แหวนดีกว่า
เว้นนั่นแล้วไว้แล้วกันให้เขา
นะอ้าวให้แหวนทองประจำชมรมนะให้คุณกิ๊กสุวัจนีและให้คุณถั่วแลคนละวง
ครับขอบคุณครับพี่
เป็นสมาชิกเราแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับพี่